สวัสดีครับ เรา at PHUKET CRAYFISH นะครับ ขณะนี้ฝนตกทำให้ หลังคารั่วนะครับ แต่เราก็สู้ แล้วก็ไม่ถอย เราจะสู้ต่อไปนะครับ อุปสรรค เราต้อง ฟันฝ่าไปให้ได้ ฝนรั่ว แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเรา เพราะว่าน้ำฝน ก็ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่อันตรายกับ น้องกุ้งนะครับ วันนี้ฝนรั่วเยอะเลยครับ เดี๋ยวปิ๊ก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 เลย แต่ไม่เป็นไร เราสู้ต่อไป ขอบคุณครับเราจะสู้ต่อไป เราจะรอคอยวันนั้น และวันนี้ ขอบคุณครับ